สบายดีคอยเป็นออร์แกนิก สบายดีคอยเป็นออร์แกนิก
โอเคเนาะสบายดีเนาะข้าพเจ้าเปรมออร์แกนิกอ่ะ มาแวะกินข้าวอยู่ หลังตลาดดงเห็นเนาะก็เจอครับอ่าอ้ายเพิ่นคนหนึ่งเนาะอ่าเพราะว่ามาเจอเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่น อยากขอความช่วยเหลือเนาะ ว่า ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากให้ช่วยเหลือหยังเนาะก็คือ สิมาถามเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกหยัง การเป็นอยู่จังใดเนาะเพราะว่าเฮาก็ บางทีมีคนอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะอ่า โอเคเนาะนี่เพิ่นมาหาเมื่อกี้เนาะว่าอยากกินข้าวเนาะกับทีมงานเนาะ อยากกินข้าวกับทีมงานแล้วเพิ่นยามมาหามาช่วยเหลือเนาะเอาขอถามหน่อยอ้ายชื่อหยังเนาะ
ชื่อใหญ่
ชื่อใหญ่เนาะตอนนี้เฮ็ดอาชีพยังไง
เก็บปี้รถอยู่ดงเห็นนี่แหละ
เก็บปีรถอยู่ดงเห็น แต่ตอนนี้ก็คือหลักๆคือเฮ็ด เฮ็ดฝากรถเนาะ
โดยอาศัยอยู่นำบ้านเพิ่นนั่นแหละบ้านเพิ่น
เอ่อ อาศัยอยู่นำบ้านเพิ่นบ่มีเงินเป็นของตัวเองบ่
โดย
บ่มีเงินอยู่
โดย
อ่ะตอนนี้อยู่อยู่อยู่นำบ้าน
อยู่นำในบ้านเพิ่น
เอออยู่นำในบ้านแต่ว่าบ่มีเงินอยู่เนาะ อืม หลักๆคือตอนนี้อยู่นำในบ้านบ่มีเงินอยู่ มีครอบครัวแล้วที่
มีแล้ว
มีครอบครัวแล้วหักพระวันเพิ่นมีลูกสองเนาะ
โดย
และถือผ้าอีกหนึ่งตอนนี้เนาะอ่า โอเคสำหรับเคสของอ้ายเพิ่นก็คือเฮาสิ กลับไปสวรรค์แล้วเฮาจะเฮ็ดเป็น อี พี พิเศษ เนาะบางเทื่อมีคนอยากจะช่วยเหลือ
โดย
เพิ่น เจ้าหน้าที่จะไปถ่ายรูปเพิ่นกับครอบครัวเนาะเพื่อ มีคนใจบุญอยากจะช่วย
โดย
เนาะ ซื้ออ้ายหยังก็อ้ายซื้อหยัง
ชื่อใหญ่เนาะ
อ้ายซื้อใหญ่ คนดงเห็นโดยเฉพาะเลยบ่
แม่น
อืมเนาะ โอเคเดี๋ยวเฮาสิขึ้นภาพให้ ตัดภาพไปให้ว่าครอบครัวเพิ่น เนาะเดี๋ยวเฮาจะไปถ่ายรูปเพิ่นกับครอบครัว
โดย
โอเคเนาะก็คือท่านได้เห็นนั่นแหละ เกี่ยวกับวิดีโอเบื้องต้น ที่ข้าพเจ้าได้ไปสัมภาษณ์และก็ได้ไปถ่ายรูป แล้วก็ได้ไปเห็นตัวจริงเนาะก็คือมื้อนั้นเฮาไป ไปแวะกินข้าวแล้วก็ได้ เพิ่นย่างมาหาเนาะ ก็ได้ถามสอบถามเบื้องต้นเพิ่นชื่ออะไรเพิ่นอยู่ไสเนาะ ก็คือในคลิปมาแหละ หลักๆก็คือเพิ่นมีลูกสองคนถือพาอีกผู้หนึ่ง แต่อีต้นเนาะอีต้นเด็กน้อยซั่นซะ ก็ เลยลมๆเพิ่นว่าให้ มีการวางแผนครอบครัวมันหัดกุ้มกว่านี้เนาะเพราะว่าเจ้ายังอาศัยเพิ่นอยู่เวียกงานกับบ่คงที่ ผลิตลูกมาตลอด หลายปากอีกเจ้าลูกมาจากอยากนมสินะเจ้าสิเฮ็ดอะไรบัดนี้ เฮือนชานเจ้าก็บ่มีข้าวกินเจ้าก็ บ่เพียงพอสินะ มื้อนั้นเฮามื้อนั้นเฮาก็ช่วยเหลือคือเอาข้าวเอาหยังนี่แหละให้กินเนาะ ก็ บอนผู้ใจบุญนี่แหละผู้ใดมีใจศรัทธากะ ผู้เล็กผู้น้อยก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ข้อมูล นำเพิ่นก็คือข้าพเจ้าถามว่า อยากได้หยังช่วยเหลือในระยะเบื้องต้นเพิ่นก็ว่า คันบ่มีหยังหลายก็ต้องการ ข้าวสารอาหารแห้งแหละ พวก นมพวกหยังนี่ให้เด็กน้อยกินว่าซั่นซะ อืมจักหน่อยลูกเพิ่นเกิดมาอีกนี่แฮงหนักเนาะ ก็คือเจ้าบ่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง อืมบ่แปลกเด้อเสียงดังเก็บๆๆอันนี้ก็อยู่ในสวนมื้อนี้ฝนตกช้าๆเนาะก็เลยมาเฮ็ดคลิป วิดีโอนี้เพื่อ อาจจะมีคนใจบุญอยากจะมาสมทบ อยากมาบริจาคร่วมกันเนาะ อืม แต่ว่าจะเป็นมือใดมือใดในแม่นเฮาก็ต้องเบิ่งว่า มีผู้ใดแน่เพิ่นช่วยเหลือ เฮาเนาะ เพิ่นก็หลักๆเพิ่นก็จะได้ผู้แหละ <laughs> อยากได้ไม้ได้ตอกได้สังกะสอกสังกะสีพุ่นแหละเนาะ มาเฮ็ดปลูกเสาเป็นของตัวเองว่าซั่นซะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่เฮา มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ ท่านผู้ใดก็อยากช่วยก็คอมเมนต์มาหรือว่าอยู่ใน Facebook ของข้าพเจ้าเนาะ ก็คือข้าพเจ้าในโพสต์ใน Facebook อยู่แล้วเนาะ หรือว่าคอมเมนต์มาใน อ่าวิดีโอนี้ อืม โอเคเนาะขอบใจหลายเด้อที่ ที่รับชมวิดีโอเนาะคันมักหรือว่าอยากให้คนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ก็แชร์กันไปเนาะบางทีจะมีคนอยากจะช่วยเหลือหรือว่ามีคนใจบุญหรือว่าคนมี มีทุนมีฮ้อนหลายเนาะอยากจะ support กะ ขอบใจเด้อ โอเคเนาะบ๊ายบาย